ใจผมคิดว่าการแสดงออกของประชาชนนั้นเนี่ยนักการเมืองก็ต้องมีก็ไม่มีส่วน เพราะว่าคำเรียกร้องของกลุ่มที่ จะชุมนุมกันวันพรุ่งนี้เนี่ยนี่ก็คือการเรียกร้องเอาอำนาจนอกระบบ ซึ่งไม่เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยและเป็นอำนาจที่ไม่ได้มาด้วยรัฐธรรมนูญ ดังนั้นในฐานะที่เรามาจากการเลือกตั้งมาจากประชาชน การแสดงพลังอันบริสุทธิ์ของพี่น้องประชาชนในวันนี้เป็นการยืนยันว่าเราไม่ต้องการอำนาจที่ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นการจะชอบรัฐบาลไม่ชอบรัฐบาลนั้นสามารถแสดงออกได้ในวิถีทางประชาธิปไตยแต่ต้องเป็นไปตามคันรองตามรัฐธรรมนูญนั่นก็คือในกระบวนการประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นจึงขอให้กำลังใจพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามาจากนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชนเสียงข้างมากในสภานี้นะครับและวันนี้รัฐบาลเองก็มีนโยบายในการที่จะ ให้ประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนมากมายต้องให้กำลังใจสำหรับ รัฐบาลชุดนี้นะครับและเราก็ต้องปกป้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างถึงที่สุดครับ
ค่ะ และตอนนี้อยากให้ท่านเชิญชวนพี่น้องเสื้อแดงที่ยังไม่ได้มาชุมนุมที่นี่อะค่ะ อยากเชิญชวนให้พี่น้องเสื้อแดงออกมา
ครับผมบอกว่าวันนี้เป็นการแสดงพลังเพื่อ จะเห็นได้ว่าใน สามสี่ วันนี้จะมีการชุมนุมของพี่น้องเสื้อแดงทั่วทั่วประเทศทั้งภาคเหนือภาคอีสาน
ขออนุญาตไปกินไก่ย่างส้มตำที่วิต้าก่อน มาพร้อมกับประธานนปชธิดา
ของพวกเราเนี่ยเพื่อแสดงให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนนั้นเราไม่เห็นด้วยกับกระบวนการที่ไม่เป็นไปตาม ประชาธิปไตยแล้วก็อยากจะเรียกร้องให้พี่น้องได้ออกมาร่วมชุมนุมเพื่อแสดงพลังอันบริสุทธิ์นี้ครับเราก็จะแสดงด้วยความ ชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธไม่ใช้ความรุนแรงก็เป็นการแสดงเจตนาว่าคนภาคอีสานยี่สิบกว่าจังหวัดเนี่ยยังปกป้องรัฐบาลยังเอารัฐบาลชุดนี้อยู่นะครับ
นั้นขอถามประเด็นสุดท้ายเลยก็แล้วกันว่าท่านคิดเห็นอย่างไรกับกรณีที่เสอ้ายจะนัดชุมนุมพรุ่งนี้อะค่ะ ที่สนามม้านางเลิ้ง
ผมคิดว่าแค่คิดเนี่ยก็ผิดแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่เสอ้ายเรียกร้องและกระบวนการ ผมจำชื่อไม่ได้กระบวนการอะไรคือไม่อยากจะจำนะไม่อยากจำไม่ไม่อยากจะอยู่ให้อยู่ในสมองเลย แม้แต่ความคิดในการที่จะเอาอำนาจและนายกที่ไม่นานไม่ได้มาจากการเลือกตั้งในสถานการณ์อาณารยประเทศทั่วโลกในขณะนี้นะครับแม้แต่ประเทศรอบข้างเราอย่างพม่า ซึ่งเคยอยู่ในอำนาจเผด็จการมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีวันนี้เขายังเปลี่ยนประเทศเขายังพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือในขณะที่ประเทศเรานั้นเนี่ยเราได้ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีความเข้มแข็งทางการเมืองแต่ถูกทำลายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากการปฏิวัติวันนี้สิ่งเหล่านี้มันควรไม่เกิดไม่ควรจะเกิดกับประเทศเราอีกแล้วเราต้องเดินหน้าในการพัฒนาประเทศในทุกมิติทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเรียกร้องอำนาจนอกระบบที่ไม่ได้มาจากอำนาจประชาชนนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่อารยประเทศนี้เขาต้องการนะครับวิถีทางประชาธิปไตยเท่านั้นเป็นวิถีทางที่ถูกต้องและเป็นการเคารพต่อเจ้าของประเทศนี้นะครับ
ค่ะ และตอนนี้ต้องขอขอบคุณท่านสสมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
มันยังหลงตัวเองมันยังคิดว่ามันสั่งพี่น้องชาวใต้ได้ แต่วันนี้ชาวใต้เขารู้แล้วว่านักการเมืองของเขานั้นไม่เคยทำอะไรกับชาวบ้านเลย เล่นการเมืองเพื่อตัวเองไม่ใช่เล่นการเมืองเพื่อประชาชนเขาจึงไม่เอาด้วย รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ไปประชุมครม.สัญจรภาคใต้สองครั้งอนุมัติงบประมาณเพื่อชาวใต้ไว้เป็นจำนวนมากมายมหาศาลจนชาวใต้ยอมรับพรรคเพื่อไทยแล้วครับพี่น้องครับ แล้วแบบนี้ถ้ายุบสภาเลือกตั้งใหม่ไอ้พรรคการเมืองเก่าแก่มันจะเหลือถึงร้อยไหมเนี่ย อาจจะเป็นพรรคต่ำร้อยก็ได้นะครับพี่น้องครับ ใช่ไหมพี่น้อง มันเล่นการเมืองแบบไหน มันพูดจาโกหกตอแหลไปวันๆพอจับได้มันก็ไปเรื่องอื่นมันไม่เคยมาขอโทษประชาชน อย่างอีรองโฆษกพรรคได้ออกมาพูด ตอนนี้ครอบครัวชินวัตรเตรียมหนีไปต่างประเทศแล้วดูความคิดของมันมันจินตนาการของมันไปเรื่อยยิ่งไอ้เทพธงเทพไทยไอ้ชวนนท์อะไรพวกนี้พูดจาตอแหลไอ้รายการสายล่อฟ้านี่โกหกตอแหลทั้งวันนะครับทุกวัน ยิ่งไอ้จ่าพงด้วยยิ่งไปใหญ่ไอ้นี่กลับสารคามต้องตบกะโหลกให้ เบิร์ดกะโหลกไปสักที ข้าวแดงแกงร้อนเคยกินของคนแสดงมาแทบตาย พอไปได้เขาขุนดีหน่อยลืมคนแสดงด่าคนแสดงซะอย่างนั้นแหละ นี่คือไอ้จ่าพงสารคามครับ จำได้ไหมพี่น้อง ปีห้าหนึ่งขึ้นเวทีอยู่กับผมเคารพพี่ขวัญชัยสุดชีวิต กินข้าวอยู่ชมรมคนรักอุดรตลอด ไอ้เวรพอไม่กี่วันหน่อยเปลี่ยนสีเปลี่ยนค่ายด่าคนแสดงด่าขวัญชัยมันบ้าไปใหญ่ละ ไอ้คนพวกนี้ ไม่มีครับไม่มีความกตัญญูกับใครเลยเนรคุณแบบลูกพี่มันจริงๆไอ้พวกนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ เออ เอาลงเอาลงนะภาพจะได้ไปจับนะครับพวกเราคนแสดงต้องมีวุฒิภาวะหน่อยจะทำอะไรอย่าให้เขาตำหนิเราได้ เขาจ้องเรามากวันนี้ต้องยืนยันกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศขอบพระคุณทุกท่านที่ดู พี แอนด์ พี Channel ในขณะนี้เรตติ้งขึ้นมาอันดับห้าเลยนะครับตอนนี้ท่านดูกันมากเพราะท่านสนใจการชุมนุมที่จังหวัดอุดรธานีท่านจึงเฝ้าอยู่หน้าจอดูข้อความทาง เอส เอ็ม เอส แล้วชื่นใจจริงๆครับพี่น้องครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่อยู่หน้าจอ พี แอนด์ พี Channel และขอบคุณทางสำนักข่าว ที เอ็น เอ็น และขอบคุณสำนักข่าว เอ ดี ดี เอ็น เอ็น ด้วยนะครับที่ได้มาร่วมรายงานสดการชุมนุมวันนี้ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องวันนี้พี่น้องจากหลายจังหวัดในภาคอีสานทั้งยี่สิบจังหวัดเดินทางมาตรงนี้พี่น้องทราบข่าวการเลือกตั้งเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาว่าจังหวัดอุดรธานีได้สร้างประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของการเมืองท้องถิ่น ที่นายกอบจ สามารถที่จะ ทำคะแนนได้มากมายมหาศาลและสามารถเอาสอบจมาได้ทั้งสามสิบเจ็ดเขตพบกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดวิเชียรขาวขำครับ
กับเรียนพี่น้อง ทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอที่เคารพอย่างยิ่งครับ ก่อนอื่นขอทำหน้าที่เจ้าของบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอต้อนรับพี่น้องจากทุกจังหวัดทุกอำเภอในประเทศไทยที่มาเมืองอุดรเฮามื้อนี้ มาเมืองอุดรบ่มีหมากัดครับมาโลดครับ ท่านไปกรุงเทพนี่หมาบ่กัดแต่ว่าผู้ว่ามันกัดเฮาเลยครับ เพราะฉะนั้นชาวอุดรขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่อ้อมอกของคนเสื้อแดงเมืองอุดรธานีนะครับ ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์เรื่องงานทุ่งศรีเมืองก่อนเอาไปเรื่องเป็นเล่าก่อนเนาะ ปีนี้อบจ จัดขบวนแห่ยิ่งใหญ่อลังการให้พี่น้องชม มาเบิ่งขบวนแห่ของอบจนะพี่น้องเด้อ ลงทุนในกรมศิลปากรมาออกแบบให้นางลำฟ้อนสองร้อยคน ความยาวของขบวนแห่ของอบจนี่ยาวกิโลหนึ่งครับ อันนี้เรื่องจริง แล้วอบจจัดมวยฟรีให้พี่น้องเบิ่งสิบมือสิบคืนครับ มีการประกวดนักร้องมีคนมาสมัครแล้วสามร้อยเก้าคนครับ เงินรางวัลที่หนึ่งห้าหมื่นสี่หมื่นสามหมื่นบาทครับ และนอกจากนั้น อบจได้จัดประกวดธิดาพามีคิดเองปีนี้อบจเฮ็ดเอง โดยตั้งรางวัลในธิดาพามีคิดนี่แสนบาทครับ แล้วก็รองอันดับหนึ่งแปดหมื่นรองอันดับสองหกหมื่นรางวัลอื่นๆอีกสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น ที่สำคัญพี่น้อง วันที่สิบเอ็ด เป็นการประกวดรอบที่สอง สิมีทีมงานดาราจากละครเรื่องกี่เผามาทั้งหมดเลย เอิ้นว่ายก ยกทีวีมาอยู่พี่มาบ้านเฮาดารามาหมด ยังบ่พอยังบ่พอ วันที่สิบสี่ สิบสี่ธันวาเนี่ย มืดรอบตัดสินครับ รอบตัดสินนางงามธิดาพามีคิดเฮา สิมีทั้งพระเอกนางเอกพระร่องโตไล่โตโกง ของเรื่องแรงเงามาอยู่นี่มืดทุกคนครับพี่น้องครับ ใครอยากเห็นพระเอกเรื่องแรงเงานางเอกเรื่องแรงเงากับ ธัญญา ธัญญารู้จักธัญญาบ่ ธัญญาเรศผมยังไม่รู้จักเลยเดี๋ยวนี้ แต่ว่าหูแต่ว่างามเท่านั้นแหละมาเหมือนครับ เขาได้รับเกียรติจากดาราเรื่องแรงเงามาเมดทุกคนครับวันที่สิบสี่มาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ เริ่มจากตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป เขาได้รับ เกียรติจากพิธีกรรับเชิญสสรูปรอของ พรรคเพื่อไทยแซมยุรนันท์ ภมรมนตรีครับ พี่น้องรู้ว่าประกบคู่กับผู้ใด พิธีกรนี่ประกบคู่กับ ปนัดดาวงผู้ดีครับ นี่สุดยอด เพราะฉะนั้นอบจจัดสรรสิ่งดีๆมาให้พี่น้องปีนี้งานทุ่งศรีเมืองมวลแน่นอนครับ ต่อไปนี่ขอด่าคนได้บ่ มากหลายว่าเรื่องด่านี่ พี่น้องครับ พวกผมทั้งหมดที่อยู่นี่ พี่ขวัญชัยได้แนะนำแล้วหรือน้องก้องแนะนำสจพวกผมทั้งหมด ขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อหนึ่ง ที่เลือกสจพวกเขาเอาไหวพี่ไหวน้องจักหน่อยสักก่อน อ่า เมียสสกับมี เมียสสก็เป็นสจน้ำกันนี่แหละ ทีมงานพวกผมนี่ทั้งสามสิบเจ็ดคนที่เป็นสจพี่น้องเลือกมากกับมือเพราะนั่นขอบคุณพี่น้องในน้ำใจ ผมได้คะแนนสามแสนแปดหมื่นกว่า ชนะเขาเกินสองแสน พี่น้องให้คะแนนหลายโพดเหตุงานยาก <laughs> มันกดดัน จนป่วยไปช่วงนึงเขาโรงพยาบาล แต่ว่าผู้ลังคนก็ทราบว่าตายแล้วก็มีผู้ลังคน แต่บ่เป็นหยังเขาแหงแซงแหงยื่นเนาะเนาะมันบอก แซงลงไปรอดแหงยื่น เพราะฉะนั้นพวกผมทั้งหมดนี่ครับ เสียงานให้พี่ให้น้องเต็มที่สจสส นายกอบจ เสียงานให้พี่น้องเต็มที่พี่น้องบ่ต้องห่วงแต่สิ่งสำคัญบ้านเมืองเดี๋ยวนี้ เดินไปยากครับ เดินไปยากย้อนหยัง ย้อนมีซุ่มนายทหารยศพลเอกแต่ว่าความคิดคือเด็กน้อย เขาเอิ้นว่าเสอ้ายเสอ้ายผมว่าคันความคิดแบบนี้นี่เป็นเสน้องดีกว่าผมว่าจะเป็นเสอ้าย ผมมาอย่างที่วังนึงกันว่ากับท่านสสสราวุธนี่ยืนทั้งหลังผมนี่ ผมอยากให้พวกมันเนี่ยที่อยู่กองหนุนทั้งหลายเนี่ยบอกว่าธนาคารนั่นธนาคารนี่บอกว่าสถาบันการเงินนั่นการเงินนี่ ที่หนุนหลังที่ขนคนเนี่ยเขาอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยอยากสมน้ำหนามันบ่ยากครับ ให้พวกมันไปปิดสนามบินอีก ปิดทั้งสองอัน ลองเบิ่งว่าไผสิตายก่อนกันเฮาหรือมันสิตายก่อน เฮามีหน้ากินแม่นบ่ แต่มันมีเงินมันซื้อเขาว่าได้มันตายก่อนเฮาเลยครับพี่น้อง ให้มันตายก่อน เพราะฉะนั้นอย่าเป็นกังวลหยัง ห่วงแต่สสเฮานี่แหละสสเทียบจุดห้าบอกว่ามือวันประชุมสภาเนี่ยบอกให้ใส่ส่งไป อย่านุ่งกระโปรง เขาเฮ็ดบันไดปีนในทั้งหลังแล้วเรียบร้อยแล้ว สมัยที่ผมอยู่นี่ผมมีบันไดปีนอ้าวท่านสสเกียงศักดิ์ฝ่ายสีงามมาแล้วพี่น้อง สมัยผมอยู่นี่บ่มีบันไดปีนออกข้างหลังครับ เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดบันไดไว้เรียบร้อยแล้วประธานสภาย่านย่านเขาบุก สิบห้าสสหนี สมัยนั้นสปาใช้ได้หามเล่าเลยครับหามเล่าทรงกันซุ่มบอกไปก่อนก็ไปฮับเล่า โตใหญ่ๆเลยพักกันหนัก บ้านเลยเฮ็ดบันไดไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมแนะนำครับสสปัจจุบันนี่อย่าหนีครับ ย่างออกมาโลด ย่างมาหาเนี่ยคนคนกล้าๆย่างมามันก็ย่างหนีเขาเองแหละครับ ฝาก ฝากไปถึงบักเสน้องนะครับ บักเสน้องนี่สิปิดประเทศสิแช่แข็งประเทศไทยเนี่ย มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้หรอกครับ พม่าเขาก็เปิดแล้วประเทศใดเขาก็เปิดแล้ว เดี๋ยวนี้ขั้นประเทศไทยปิดนี่ เจอครับเจอยังเจอตีนคนเสื้อแดงครับพี่น้อง ว้าย ผมเป็นนายกอบจคือเป็นสสแต่ตอนนี้ดาวดาวนี่ ลืมข้าวลืมข้าว เดี๋ยวปฏิว่าโหหาพ่องแล้วสิว่าอีกแล้ว จำได้ปะล่ะ คำเล่านี่นะได้คดีอ่ะ อยากบอกว่าท่านแล้วยกคดีนี่พี่น้องครับอยากทักทายพี่น้องโดนก็นี่ แต่ว่าสสเข้ามาหลายคนแล้วก็แกนนำมาหลายคนแล้วเอาเป็นว่า ผมมีทีมงานที่เป็นสสอยู่ซอยอยู่ข้างหลังมีทีมงานที่เป็นกองนาคือสจทุกคน ผมเรียกงานไข่พี่น้องเต็มที่ปีนี้นักใจเรื่องไฟแรงก็ที่ออกซอยพี่น้องเขาเต็มที่ไม่ต้องเป็นกังวลเอิ้นว่า พวกผมเฮ็ดงานเป็นระบบเป็นทีม ที่เฮ็ดให้เมืองอุดรภายในข้างหน้าสามปีข้างหน้านี่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีโดยเร็วให้พี่น้องไว้วางใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆให้กับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสสสจทั้งหมดด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญนั่งบนเวทีการให้กำลังใจ กับผู้ปราศัยท่านต่อๆไปนะครับขอบคุณพี่น้องเสื้อแดงจากเมืองเลยนะครับเลยห้าหนึ่งมากันสี่คันรถใช่ไหมฮะ มากันแล้วนะครับ และมีน้ำใจมาจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งท่านสสเปล่งมณีเล่งสมบูรณ์สุข นะครับฝากน้ำใจมากับคนเสื้อแดงช่วยสนับสนุนเวทีด้วยปรบมือดังๆให้ท่านรัฐมนตรีปรีชาและสสเปล่งมณีด้วยครับ ขอบคุณพี่น้องบ้านสะแบงมาสี่คันรถนำโดยแม่มิตร ช่วยค่าเวทีด้วยแม่มิตรห้าร้อยแม่นำพรห้าร้อยบาทครับ นะ น้ำจิตน้ำ